จากนี้ไปปะทะได้ทุกเมื่อ เพราะทหารเขมรยั่วยุจนขั้นสุด เผยนาทีทหารเขมร ทหารไทย เผชิญหน้ากันจนเกือบได้ลั่นไก ขณะตาเมือนธมช่องอานมะเดือดระอุ พบกัมพูชาเสริมกำลัง 118 จุด ตั้งฐานใหม่ 66 แห่งใน 1 เดือน แม่ทัพภาค2ลั่น พร้อมรบขั้นสุด หลังจากที่ฮุนเซนกล้าวคูไทย พร้อมมีกระแสข่าวว่าทหารเขมรบุกช่องอานม้า เมื่อวานนี้ 20 ตุลาคม 2568 Facebook คุณวาสนานานุ่วม ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่แม่ทัพภาค 2 พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพล ตามแนวรบบริเวณปราสาทตาเมือนธม ช่องอานมะ โดยมีคำพูดที่ระบุกับกำลังพลว่า พร้อมรบสูงสุดในทุกห้วงเวลา ป้องกันชายแดน ต้องปฏิบัติด้วยความเด็ดขาด รอบรู้รอบคอบ ในขณะเดียวกันทางสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ ได้รายงานถึงประเด็นกัมพูชาเสริมกำลังริมชายแดนไม่หยุด พบแค่ 1 เดือน ผุดฐานที่ตั้งเพิ่ม 125.5% โดยมีรายละเอียดระบุว่า ข้อมูลจากแหล่งข่าวทางลับ เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ฟังว่า จากการสำรวจพิกัดฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาใน 2 จุดสำคัญ ที่ก่อนหน้านี้เป็นแนวปะทะ และทหารไทยสามารถเข้าไปยึดพื้นที่ได้ พบว่าตลอดแนวที่ทำการสำรวจเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 พบการเสริมกำลังจำนวน 118 จุด เพิ่มขึ้นจากการสำรวจครั้งก่อน ที่สำรวจในวันที่ 13 กันยายน 2568 ที่พบจำนวน 52 จุด ทำให้เห็นว่าระยะเวลาเพียง 1 เดือน ทหารกัมพูชามีการตั้งฐานเพิ่มขึ้น 66 จุด คิดเป็นจำนวนการเพิ่มจำนวนที่ตั้งเพิ่มขึ้น 125.5% แม้ตามหน้าสื่อต่างๆ จะมีการเปิดเวทีเจรจา แต่ในพื้นที่ริมชายแดนที่มีการสู้รบ ยังมีการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้มีการปล่อยคลิปโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยเป็นคลิปที่ทหารไทยและทหารกัมพูชามีปากเสียงกันรุนแรงมากในรอบหลายเดือน ถึงขั้นหลุดปากว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องรบกัน โดยเหตุการณ์เกิดจากการที่ทหารเขมรและทหารไทยได้เดินลาดตระเวนมาเจอกัน และในบริเวณดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่เขตประเทศไทย แต่ทางฝั่งเขมรก็ไม่ยอม อ้างว่าเป็นฝั่งแดนของตนเอง เราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าครับ บอกเลยว่าระอุจริงๆ
និយាយបាទបាទបាទអត់នេះទេកំពុងនិយាយគ្នារួមគ្នាអត់ឲ្យទៅទេ
ដើរមើលមើលធម្មតា។
អត់មានទៅឈរនិយាយជាមួយវាណា ឲ្យវានៅម្ខាងយើងម្ខាង
ណាចេញមក
មិននេះមិនហាមវាបានតែប្រឹងនេះនៅចូលជាមួយមុខគ្នានេះ
នេះបើ
យើងកាន់កំភ្លើងគេឲ្យកាន់កំភ្លើងចូលចិត្តទេ
រងគ្រោះ393
កំពុងវាមិនកាន់បាន
ចាំជិះនៅទីនេះ
ខ្ញុំកាន់ជាមួយក៏នៅជាមួយវាទៅមានក្រោយមានកំភ្លើងមកវាមានភ្លើងខ្លីស៊ីនឹងចកា
ในพื้นที่เฉยบอกไว้มันจะเวียมันได้จะเป็นการដាក់เนี่ยพื้นที่นี่ได้ได้นี่ได้
អត់ទេអត់ទេ
มันคือเรา
ซึ่งใครที่ได้ติดตามสถานการณ์ชายแดนมาตั้งแต่ต้น เหตุการณ์แบบในคลิปนี้ค่อนข้างเหมือนเหตุการณ์ก่อนที่จะมีการรบกันในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นอีกหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม